สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ สา เพื่อนๆผู้หญิงทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ เดี๋ยวสาก็จะมาเล่าให้ฟังว่า แต่สาไม่ท้อนะคะ ชีวิตจริงของสาว่ายังไง สาจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าสานะเคยแต่งงานมา 5 คนนะคะ สาเคยมีแฟน 5 คน แต่เดี๋ยวทีนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่าแฟนคนแรกนะคะ คนที่ 1นะคะว่า ทำไมสาถึงต้องเลิกเนาะ เราก็ต้องเลิกกัน สาเคยแต่งงานนะคะ เพราะว่าแต่งงานกับแฟนคนแรกที่พ่อของลูก แฟนคนไทยเนาะ ตอนนั้นสาก็รู้จักเขาประมาณอายุก็ยังเป็นเด็กอยู่เนาะ อายุก็ 14 ปีเนาะที่รู้จักกัน เพราะว่าเป็นคนบ้านนอกนะคะ ก็อายุ 14 รู้จักกันมา ก็คบกันนานอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน เขาอายุเขาจะแก่กว่าสา 2 ปี แล้วพอเราอยู่กันไปคบกันมาจนอายุ 18 ค่ะ ถึงจะแต่งงานกันนะคะ เขาก็ดีนะคะ ตอนที่คบกันตอนนั้นเขาก็ดี แล้วก็คบกันพอ 18 ก็มาแต่งงาน พอแต่งงานกันได้ไม่ถึงปีค่ะ สาก็ท้องเนาะ แต่ทีนี้เขาก็ ตอนนั้นเขาก็กำลังจะไปเป็นเกณฑ์ทหารเนาะ เขาไปจับใบ แล้วเขาก็ได้เป็นทหารเนาะ เขาก็ไป ตอนเขาไปสาก็จะท้องอยู่ ท้องก็ 8 เดือนละ <laughs> แต่เขาก็ยังต้องไปค่ะ แต่พอเขาไปเป็นทหารได้กี่เดือนล่ะ พอตอนที่สาคลอดลูกคนแรกน่ะ เขาไม่ได้อยู่ สาเขาอยู่คนเดียวเนาะ อยู่บ้านคนเดียว ตอนที่ท้องโตเนาะ แต่ก็ยังมีพ่อที่คอยมาอยู่เป็นเพื่อนเนาะ ตอนที่เขาไป ทีนี้สาก็อยู่เลี้ยงลูกจนเขาได้กลับบ้าน ลูกก็อายุ 3 เดือนเนาะ เขาได้กลับบ้านครั้งแรก แล้วเขาก็ไม่ได้กลับอีก ก็นานจนลูกอายุครบ 6 เดือน เขาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วทีนี้ก็ยาวไม่ได้ค่อยกลับมา ทีนี้ พอไปอยู่เงินสาก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวต้องทำทุกอย่างเลย เลี้ยงลูกแล้วก็เวลา หน้าที่เราทำสวนสาก็ปลูกข้าวก็เอาลูกไปด้วยนะ ไปกางมุ้งแล้วเอาลูกไปนอนที่เถียงเขาเรียกเนาะคนบ้านนอกที่บ้านสาเนาะเถียงนาอะไรเงี้ย <laughs> สาก็เอาไปเอามุ้งกางแล้วก็ลูกนอนพอลูกหลับเราก็รีบไปทำสวน พอลูกตื่นมาเราก็ต้องมาให้นมลูกแล้วก็เอาลูกใส่เปลนอนอีกแล้วก็ทำต่ออย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ พอครบ2 ปีเขาก็ได้กลับบ้านค่ะ ก็เขากลับบ้านทีนี้ตอนแรกเราก็ดีใจนะแฟนกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ยเขาไปเป็น2 ปีทหาร แต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะพอเขากลับบ้านครบ2 ปี เขาก็ มาเราก็อยู่กัน ไม่ค่อยดีก็จะทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็โมโหเวลาทำกับข้าวให้กินอะไรเงี้ยเขาก็จะว่าไม่อร่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ มีหลายอย่างค่ะแล้วก็เวลาทะเลาะเบาะแว้งกันเขาก็จะไล่เรานะคะ บอกว่าให้เรากลับไปอยู่กับแม่เราซะอะไรเงี้ยบ้านของเขาอะไรเงี้ย แล้วก็น้อยใจตอนนั้นแต่เราอายุยังน้อยอยู่เนาะ ก็คิดยังไงดีทำยังไง แต่สาไม่ไปนะคะสาเคยจะว่าไม่ไปก็ไม่ใช่นะเคยไป บ้านแม่2 ครั้ง เคยไปหาแม่แล้วแม่เขาก็บอกมีลูกด้วยกันอย่าทิ้งกันเลยถ้ายังไงก็คิดถึงลูกอะไรเงี้ย สาก็กลับมาอยู่กับเขาเหมือนเดิม ครั้งที่2ครั้งที่3เขาก็ไล่เราอีกแต่สาก็ไม่ไปแล้วสาก็ไม่อยากไปหาแม่ไม่อยากไปหาใคร ทีนี้พอครั้งที่3เขาเลิกเราก็มีอยู่ในใจแล้วเนาะทีนี้สา ก็ไม่ได้ เวลาขอหย่าเขาก็ไม่ยอม ทีนี้สาก็เลยไปงานวัด <laughs> แถวบ้านนะคะ ในงานวัดอย่างเงี้ยสาหอบลูกสาหนีเลย สาไปนะตอนที่สาไปกับเขาหนีเข้าไปนะสาไม่เอาเสื้อผ้าไม่ได้เอาอะไรทั้งที่สาสร้างมาตอนที่สาอยู่กับเขานะสาไม่เอาอะไรไปสักอย่าง เอาแค่ลูกค่ะเอาแค่ลูกแล้วก็เสื้อก็กางเกงยีนไปเลย สาก็อย่างนี้สาก็ไป สาก็ทำได้แบบนี้นะคะแล้วก็ ไปทำงาน ที่เชียงใหม่ค่ะ ก็ชีวิตกับสามีคนแรกก็จบแบบนี้นะคะสาไม่ได้หย่าจากเขาสา หนี กับลูก ไม่ได้บอกแม่พ่อไม่ได้บอกใครก็หนีไปเลย แล้วก็ สาก็สร้างตัวของสาเองนะคะสาทำได้ ทีนี้อันนี้แหละค่ะที่บอกเพื่อนๆว่าเราต้องสู้นะคะ สาบอกว่าสามีแฟน5คนนี่คนที่1ผ่านไปแล้วนะคะไม่ได้เลิกกัน สาหนีกับลูกหอบลูกคนแรก เอาไปอยู่กับสานะคะ เดี๋ยวยังไงก็ เป็นยังไงต่อชีวิตสานะคะที่หนีเข้าไปแล้วสาไปอยู่เชียงใหม่แล้วเดี๋ยวเรามาเล่ากันต่อนะคะคอยถ้าเพื่อนๆคนไหน จะคอยติดตาม เดี๋ยวจะได้รู้ว่าสาได้แฟนคนที่สองยังไงนะคะเดี๋ยว มาเล่ากันต่อในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะว่า ผ่านมาแล้ว1คนนะคะยังเหลืออยู่4คนนะคะคนที่1ผ่านไปแล้วคนที่2เป็นยังไงเดี๋ยวคอยติดตามกันแล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะถ้าชอบ